เรียบร้อยแล้วค่ะ เทใส่ ตะแกรงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องด้วยน้ำจิ้มไก่ ทอด สวัสดีค่ะ ทุกคนครูวรรณนะคะ จากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้ครูวรรณก็อยู่ในครัวค่ะ จะมาทำอาหารเช้านะคะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือสามชั้นคั่วตะไคร้ค่ะ เราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำเมนู สามชั้นคั่วตะไคร้ค่ะ มีอะไรบ้าง มีสามชั้นค่ะ มีตะไคร้นะคะนี่2ต้นค่ะ พริกแห้งค่ะ ใบมะกรูดฉีกฝอยจำนวน5ใบค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงรสก็มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นหมู3ชั้นนะคะ เป็นหมู3ชั้นบริเวณท้องนะคะ ลงมือหั่นกันเลยค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ ก็จะหั่นใหญ่ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็นำตะไคร้มาซอยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตะไคร้ไปทอดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เมื่อน้ำมัน ร้อนแล้วเราก็เอา นี่ค่ะ ใบมะกรูดลงไปทอดนะคะ เมื่อกรอบแล้วก็ตักขึ้นนะคะ ต่อไปก็ทอดพริกค่ะ ดูว่ามันกรอบแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ตะไคร้ลงไป ทอดเลยค่ะ เมื่อตะไคร้เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ ตะแกรงนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ต่อไปเราก็จะรวนหมูสามชั้นนะคะ เราจะรวนให้มัน เปื่อยเลยนะคะ แล้วก็ให้เหลืองกรอบนะคะ การทำให้มันเปื่อยก็โดยการใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวนานๆจนกระทั่งน้ำแห้งค่ะ ตอนนี้ น้ำก็แห้งแล้วนะคะ เราจะรวนต่อ ให้เหลืองเลยค่ะ ตอนนี้หมูก็เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำจิ้มไก่ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด ทอด แล้วก็พริกทอดค่ะ ใส่ลงไป ก็เป็นอันเสร็จค่ะ สามชั้นคั่วตะไคร้ เตรียมตักใส่จาน ได้เลยค่ะ สามชั้น คั่วตะไคร้ เราจะมาชิมสามชั้นคั่วตะไคร้ค่ะ กินทานกับข้าวสวยนะคะ สามชั้น นี่ค่ะ สามชั้นนุ่มค่ะ นุ่มแล้วก็รสชาติจะออกเค็ม เค็มนำนะคะ แล้วก็มีหวานตามนิดๆค่ะ หอมกลิ่นตะไคร้มากเลยค่ะ ทานอีกสักคำค่ะ หอมมากเลย ถ้าชอบก็เอา ไปทดลองทำดูนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ แต่ครูวรรณไม่ค่อยชอบหวานค่ะ จะใส่ น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ก็จะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ครูวรรณจะขอจบคลิปวิดีโอการทำ เมนู สามชั้นคั่วตะไคร้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ